กาสองตัวอยู่บนยอดไม้ ที่ดูเหมือนจะตาย เขาเคยได้อาหารก็เลยมา ก็เราวันนี้ไม่ได้ให้อาหารนะคะ จะดูว่าเขาจะอยู่อีกนานไหม ดูน่าจะเป็นสามตัวนะพี่น้อง ดำๆเรามองไม่ชัดค่ะ สามตัวหรือสองตัวเนาะ สี่ตัวเนาะ ข้างล่างอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่ ก็มองไม่ชัด นี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงกลางต้นอีกตัวหนึ่งเห็นแต่ตูดออกมา ข้างบนก็หนึ่งตัว สองตัว สามตัว ทั้งหมดสี่ตัวค่ะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนาะ เพราะเขาจะมีสี่ตัวนะคะนี่ เห็นไหมข้างบนสุดยอดนู้นนะ แล้วก็ข้างล่างนี่อีก ตรงนี้ที่เขาเจาะเปลือกไม้เนาะนี่ พอดีวันนี้เราไม่ได้โยนอาหารให้เนาะ เขาก็เพิ่งมาเนาะ ก็ไม่ทราบรังเขาอยู่ที่ไหน นะเห็นไหมตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ ตัวก็จะใหญ่มาก นี่ค่ะ ดำๆข้างบนนั่นนะ นี่ตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ข้างล่างอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งค่ะ ก็คงจะหากิน มดแมงเนาะ นี่ค่ะ เมื่อยมือค่ะ เดี๋ยวเราเบรกสักครู่ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันนะคะ เราออกมาซื้อของตรงนี้ค่ะ ออกมาทิ้งจดหมายนะคะ ซื้อของ ก็เลยได้ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆอีกแล้วนะคะ วันนี้แล้วก็มีเสียงทำงานนะคะ เสียงทำงานนะคะนี่ เรากำลังจะเดินไปทิ้งจดหมายนะคะ ก็สถานที่ตรงนี้ก็สถานที่เราซื้อกับข้าวเนาะ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ ตอนนี้ก็ มีเสียงก่อสร้างมีเสียงอะไรหลากหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทิ้งจดหมายแล้วก็ซื้อของแล้วก็กลับเข้าบ้านนะคะ ก็มีเสียง ไขควงมีเสียงเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปนะคะ นู่นก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งนะคะ ที่ผู้คนอาศัยอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นโรงรถ เราจะไปทิ้งจดหมายกันนะคะ ซื้อ <coughs> สแตมป์ ทิ้งจดหมายกันนะคะ ตรงนี้ ก็ที่เดิมค่ะที่เดิมนะคะ คนละเวลาคนละ ไอ้นี่กันนะคะ เราจะไปซื้อสแตมป์นะคะ เดี๋ยวเรามายืนคิดก่อนนะคะ ว่าเราจะไปซื้อตรงไหน บรรยากาศสวยงามมากนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ วันนี้ไม่มีนกเลยค่ะ มันบ่ายแล้วเนาะบ่าย 2แล้วนะคะ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อย นี่นกอาจจะนอนพักผ่อนหรือไปไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ สวยงามนะคะ วันนี้บรรยากาศดีดีนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีดีนะคะนี่ ดูสิ สวยงามมากค่ะ วันนี้ สวยงามมากนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสะพานลอยเนาะที่ว่าเขาวางเหล็กให้คนเดินแล้วมันจะโยกโยกโยกน่ากลัวค่ะ เดินข้ามแล้วน่ากลัวเขาแทนที่จะทำให้ถาวรเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นปูนข้างล่างตรงนั้นน่ะ แล้วมันจะมีรถขับเข้าไปแล้วก็ไปชนธนาคารเนาะ ชนตู้ ATM ตรงนี้ค่ะ เขาก็เลยเอาออกแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นการป้องกันอีกระดับหนึ่งของเขานะคะ ก็บรรยากาศตามนี้เลยนะคะพี่น้องสดชื่นแดดดีพรุ่งนี้ฝนตกค่ะ พรุ่งนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยออกมา ตึกสวยงามนะคะ พี่น้องกำลังจะใกล้ทำหลังคาแล้วนะคะ ตึกอันนี้ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะเราได้สแตมป์แล้วนะคะ สแตมป์เราอยู่ที่ 15 โครนค่ะ สแตมป์อันเดียวโอ้แพงมากนะคะพี่น้อง สแตมป์ของประเทศสวีเดนแพงมาก 15 โครนอู้อู้ สุดยอดแพงนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้ง จดหมายกันนะคะ ดูนะคะ ตึกนี้ก็เริ่มพัฒนาโอ้ใหญ่มากค่ะพี่น้องตึกนี้ใหญ่มากค่ะ บรรยากาศสุดยอดสวยงามค่ะ ตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่รถนะคะ กลับไปอีกฟากโน้นค่ะไปซื้อ แตงนะคะ เดี๋ยวเราซื้อแตงไปทำกับข้าวเนาะตำแตงเนาะวันนี้ ไหนๆเราก็มาแล้วเนาะก็ยังต้องซื้ออีกอย่างหนึ่งให้เขา นี่ค่ะก็เลยพา ชม ตามทางที่เราจะเดินไปที่รถนะคะ ก็ดูตึกอันนี้พาชมใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่โตมโหฬารมากพี่น้องโอ้ย ใหญ่จริงๆเลยค่ะนี่ สุดยอดมหาศาลนะคะ และบรรยากาศวันนี้สวยงามมากค่ะ สุดยอดความสวยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกพรุ่งนี้ไม่มีแดดนะคะ โชคดีค่ะวันนี้เราออกมาถ่าย หรือออกมาเดินเล่นเราก็ได้แดด สวยๆ งามๆ แบบนี้ไปฝากนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ตึกนี้ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ ก็เพื่อนเขาก็ได้จองไว้แล้วเนาะเราก็ อย่างว่าแหละเราก็อยู่บ้านเราก็คงจะไม่ได้จองอะไรกับเขาหรอกค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้องบรรยากาศสวยงามมากนะคะ ที่จอดรถตรงนี้จอดได้3 ชั่วโมงนะคะ และพามาชมตึกอีกแล้วค่ะยังไงก็เนาะความสวยของธรรมชาติ ขึ้นบันไดเลื่อนก็ต้องระวังนะคะ ระวังติดนะคะ บันไดเลื่อนนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาซื้อของข้างบน โชคดีวันนี้ไม่มีเพลงค่ะ ต้นไม้อันนี้สวยมากนะคะ สวยมากค่ะ ต้นใหญ่มาก อันนี้ของจริงนะคะ เราก็จะเดินไปซื้อเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ เราพามาชมใบด่างนี้นะคะ ใบด่างมีดอกสวยงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ดอกใบด่างสวยงามนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆเรืองๆค่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็นดอกครั้งแรกนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ดอกเขาสวยมาก ซึ่งใบก็จะด่าง ใบใหญ่ใบโตสวยงามมากมายนะคะพี่น้อง โอ้ยสุดยอดความสวยเลยค่ะ แล้วเรามาชมตอนที่ดอกยังไม่ร่วงเนาะ ดูนะคะมีสีเขียวแต่ว่าดอกเหมือนกันนะคะ สีเขียวก็จะเป็นดอกสีเดียวกันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ใบด่างนี่ก็จะเป็นดอกสีเดียวกันสวยมากค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ สวยงามมากค่ะดอก สุดยอดค่ะดอกสวยมากค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะดอกเขาสวยหวานมากเลยนะคะ ดอกหวานมาก ต้นอันนี้ปลูกแล้วทุกปีเขาจะไม่ตายนะคะเขาก็จะขึ้นมาทุกปีแบบนี้ค่ะ นู่นค่ะ ยาวไปถึงนู่นนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆ สีเขียวก็เขียวสวยค่ะ สีเขียวนี่ก็เขียวสวยนะคะ เขียวสวยมากค่ะ แต่ว่าชอบสีนี้มากกว่า ชอบด่างอันนี้ ด่างอันนี้เขาจะสวยมาก ด่างเขาจะสวยมากนะคะ สุดยอดค่ะ